สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการทำโลโก้นะครับในตัวอย่างนี้นะครับเนี่ยภาพนี้นะครับในวงกลมเนี่ยนะครับที่เป็นเหมือนใบไม้เนี่ยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับถึงจะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้สร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับคลิกไปที่วงกลมนะครับแล้วก็วาดวงกลมขึ้นมา1วงก่อนนะครับ จากนั้นไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ แล้วก็นะครับคลิกไปที่ปุ่มนี้ครับรูปแบบรูปร่างเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปมันก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ และจะมีคำว่าความโปร่งใสนะครับ ให้เราปรับความโปร่งใสนะครับเอาสัก 30% ก็ได้นะครับ จากนั้นทำการ Copy รูปนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนะครับ Ctrl C Ctrl V แบบนี้นะครับแล้วก็เอารูปนี้มาซ้อนกันแบบนี้ครับ ให้มันเห็นรอยต่อกันแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นรูปเหมือนใบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้แล้วคลิกนะครับทั้งสองรูปเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ ไปที่เมนูรูปผสานรูปร่างครับนี่นะครับผสานรูปร่างนะครับแล้วก็นะครับมาตรงนี้ครับ นี่ครับตัดจุดร่วม คลิกไปที่ตัดจุดร่วมเห็นไหมครับก็จะได้รูปนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเราต้องการให้นะครับใบมัน เรียวยาวนะครับก็จับยืดไปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ใบแรกนะครับ จากนั้นนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องสูงมากนะครับไม่ต้องสูงมาก แล้วก็อาจจะเรียวนะครับลดมาอีกนะครับเพราะว่าพอมันไม่สูงแล้วความเรียวก็เพิ่มขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้แหละนะครับนี่ครับประกบกันแบบนี้ จากนั้นนะครับหมุนครับเนี่ยครับหมุนนะครับกดชิปแช่ไว้ก็ได้นะครับหมุนนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับปรับเข้ามานะครับเอามาซ้อนกันข้างล่างแบบนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับว่าหมุนกี่องศาเนี่ยตอนนี้30องศา นะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆครับจะได้ทำง่ายๆ Ctrl แช่ไว้หมุนลูกกลิ้งเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะได้เห็นรอยต่อตรงนี้นะครับเนี่ยมา นี่นะครับ เสร็จแล้วให้ Copy รูปนี้นะครับรูปนี้แหละ Ctrl C Ctrl V ได้อีกหนึ่งรูปนะครับมาที่เมนูการหมุน แล้วก็พลิกแนวนอนนะครับมันก็จะได้ทางตรงข้ามทันทีนะครับ แล้วก็เอามาประกบกันตรงนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ เนี่ยได้แล้วนะครับ หรือจะหมุนไปนะครับให้มากกว่านี้ก็ปรับนะครับมาตรงนี้ครับ การหมุนนะฮะอาจจะมากกว่า 30 องศาก็ได้นะครับ ก็ประมาณสัก 33 โอเคนะครับ33 นะครับ ถ้าฝั่งนี้ 33 นะครับ ฝั่งนี้ก็ต้อง 33 เหมือนกันเนาะนะครับ หรือง่ายสุดก็คือฝั่งนี้ก็กด delete ไปก่อน นะครับ แล้ว copy ตัวนี้มา Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วมาที่การหมุนพลิกแนวนอนนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ต้องไปปรับว่ากี่องศา เพราะมันไปอยู่ที่ทางตรงกันข้ามแล้วแบบนี้ นะครับ ได้แล้วนะครับ 2 อันละนะครับ ซูมเอาออกมาเห็นไหมครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอีก 2 อันก็ทำแบบเดียวกันครับ นี่นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ตัวนี้อาจจะนะครับความสูงลดลงนะครับ ปรับเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนครับหมุนนี่นะครับ แล้วก็ลองเอามาประกบดูนะครับ ว่ามุมนะครับ มันเหมาะสมหรือยังนะครับ ก็ลองประกบเข้าไปแบบนี้ดูนะครับ นี่ครับลองปรับดูแบบนี้ครับ เวลาทำงานซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้นะครับ มันจะทำงานง่ายนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะปรับนะครับ ปรับให้มันผอมอีกนิดนึง นี่นะครับ พอได้แบบนี้นะครับ มุมเท่าไหร่นะครับตอนนี้ประมาณ 57 หรือ 60 ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอเราได้ประมาณนี้ก็ Ctrl C Ctrl V แล้วก็มาที่การหมุน พลิกแนวนอนนี่นะครับพลิกไปฝั่งตรงข้ามเลย นะครับ แล้วก็ซูมเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เอามาประกบจุดนี่ข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับ 1 2 3 แล้วนะครับ อันสุดท้ายก็คือตัวเล็กๆก็ทำเหมือนกันครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็จับหมุน นะครับ ซูมเข้ามานะครับ แล้วก็ย่อเข้ามานะครับสุดท้ายก็ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ การหมุนนะครับ พอเราได้ฝั่งนี้พอใจแล้วนะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็หมุน นะครับพลิกแนวนอน นะครับเราจะได้ทิศทางตรงกันข้ามทันที นะครับแล้วก็ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ นะเพื่อวางแบบนี้โอเคนะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับให้เลือกทั้งหมดนะครับกดเมาส์แช่ไว้ครอบแบบนี้นะครับเลือกทุกอันเลย มาที่ผสานรูปร่าง นะครับแล้วก็มาที่คำว่าส่วนย่อย ตรงนี้นะครับส่วนย่อยนะครับแล้วคลิกลงไปเลย นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะครับซูมเข้ามานิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นนะครับรอยต่างๆนะครับ ทีนี้ให้ปรับความ โปร่งใสเนี่ยนะครับ ให้กลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับให้มันเข้มมาเหมือนเดิม นะครับ เพราะตอนนี้มันเมื่อกี้มันมีความโปร่งใสอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยเราปรับให้มาเป็นศูนย์เลย มีความเข้มเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ใส่สีตามใจชอบได้เลยทีนี้นะครับ เช่นนะครับถ้าจะใช้สีแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาที่การเติมสี ผมก็จะเอาหลอดดูดสีมาจิ้มเอาเลยแบบนี้ง่าย ๆ เลยนี่นะครับ การเติมสีส่วนอยากได้สีโทนประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ก็จะได้สีแบบเดียวกันตัวนี้นะฮะเข้มขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็จะใช้สีโทนประมาณนี้ก็ คลิกเอาเลยนะครับ ข้างล่างสุดเข้มสุด นะครับ ก็จะดูดสีมาแล้วก็เติมสีลงไป เพราะฉะนั้นรอยต่อที่อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ละอันที่มันผสานกันนะครับ ก็นะครับแล้วก็จิ้มมาไปแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับก็เลือกสีไล่สีไปเรื่อยๆ จากเข้มมาหา จางสว่างนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ภาพลักษณะนี้ เรียบร้อยนี่ครับ นี่นะครับ ก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เป็นโลโก้แล้วนะครับแล้วค่อยกรุ๊ปนะครับ Ctrl G นะครับ Ctrl G พอ Ctrl G แล้วเราจะย่อนะครับ เราจะขยายอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้หมดแล้วนะครับทีนี้นะครับ เพราะว่าเป็นภาพเดียวกันแล้วนะครับ เสร็จแล้วค่อยไปตกแต่งนะครับ ตกแต่งใส่วงกลมใส่อะไรก็นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ให้เป็นโลโก้ซะ นะฮะ เติมสีไม่เติมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนภาพลักษณะนี้นะครับก็ เอามาใส่ได้ ครับตกแต่งเพิ่มเติมโดยใช้ทรัพยากรนะครับที่อยู่ใน PowerPoint นี่แหละนะครับ ก็อยู่ในรูปร่างพวกนี้นะครับ ที่หน้าแรกนะครับ รูปร่างเห็นไหมดาวและแบนเนอร์นะครับ พวกนี้ก็นะครับมาเลือกเอานะครับอยากได้ลักษณะไหน นะครับเราก็มาตกแต่งนะครับ ปรับดูนะครับ เติมสีเข้าไปนะครับ สีประมาณไหน นะครับ แค่นี้เองนะครับ ใส่ข้อความเข้าไปนะครับ เราก็จะได้นะครับโลโก้สวยๆไว้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ การใช้ PowerPoint นะครับออกแบบนะครับลักษณะนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คงมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังอยากออกแบบโลโก้เองนะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ